แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาต สวัสดีครับ มาใหม่ครับ ชูสอง สวัสดีครับ สวัสดีแม่นะครับผม โอเคครับ ก็เมื่อกี้ก็ไลฟ์สดไปเรียบร้อยนะครับ ผมขออนุญาต อีกคนสุมาเทอวีไม่ใช่เลยนะ ตามนั้นครับ เมื่อกี้ไลฟ์สดไปจบไป เดี๋ยวผมวันนี้ก็ร้องเพลงให้ฟังดีกว่า ตามพอขอเพลงหนึ่งแต่ไม่กล้าร้องดังอันนี้ครับเดี๋ยวโดนด่านะครับ มาเพลงอะไรครับ เสร็จแล้วครับ อันนี้คือที่ผมปักหมุดไว้ข้างหน้านะครับ ใครที่สนใจนะครับผม ที่จะร่วมทำบุญนะครับ ร่วมทำบุญกับผมนะครับ เดี๋ยวผมตัดสินใจทีนึงว่าเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลพอดีนะครับ เสร็จจากนี้ปุ๊บผมอาจจะไปมอบให้โรงพยาบาลให้เขาไปซื้อเอง อาจจะให้ไปดำเนินการเองหรือไม่แน่ใจนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ ครับ ตามปักหมุดด้านล่างนะครับผมตอนนี้นะครับ ธนาคารก็ ของผมเองนะครับผมก็ใช้เบอร์ผมเองแล้วครับผมเดี๋ยวช่วงนี้ผมก็ ช่วยต่อไม่สำเร็จ ขอบคุณแม่ทุกคนนะครับดีครับไม่ได้ <coughs> เพลงอะไรเล่นนะ ใช่ครับ ใช่ครับแม่โอนเข้าแทบบันนี้เลยเดี๋ยวผมลองไปเจ็บสดจบปุ๊บเดี๋ยวผมเข้าไปเช็คเลยนะครับว่ามันได้กี่บาทนะครับ ของผมว่าตอนนี้ <coughs> ในบัญชีผมเหลือประมาณ600กว่าบาทนะครับ บัญชีนี้เหลือ ประมาณ600กว่าบาทนะครับบัญชีเนี้ย ตอนนี้บัญชีนี้ เหลือประมาณ600บาทนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตร้องเพลงให้ฟังก่อนหนึ่งเพลงแล้วก็เสร็จแล้วผมจะเข้าไปดูแล้วก็ ว่า มันได้เท่าไหร่นะครับผมก็สามารถโอนเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเสร็จจากนี้ปุ๊บผมก็จะไปมอบให้กับโรงพยาบาลเลยนะครับเพราะว่า ขอบคุณนะครับแม่ก็คือคนที่ อันนี้คนที่ ทำบุญกับโรงพยาบาลไปแล้วก็ขอบคุณครับ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับผมแต่อันนี้คือ ผมจะเอาไปซื้อแมสนะครับให้กับทาง หมอที่โรงพยาบาลนะครับผมเดี๋ยวผมจะสั่งแมสมานะครับ เพลงให้แม่ได้ฟังก่อน แล้วก็อาซอนี่ นะครับ
算了，你干嘛算了？可能
เอาซ้ำเหรอ
开机。蓝牙播歌。
ผมหาโอเคครับเดี๋ยวร้อยสองเพลงเนาะ
蓝牙连接成功。
สองเพลงนะครับ
小众点。
ฮะ นวดบ้าใหม่ <coughs> มาบ้า ได้ยินไหมครับ เลขบัญชีอยู่ด้านล่างนะครับผม โอ้นั่งอย่างนี้เราเพลงได้ไหมเนี่ย <coughs> ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับตามคำขอนะครับเดี๋ยวขออนุญาตร้องเพลงหนึ่งแล้วกันนะฮะไม่ได้ร้องนานมากเลยเราไม่ได้ร้องเพลงมาเดือนนึงนี่เหมือนว่าไม่ได้ ลืมไปเลยว่า ร้องเพลง <coughs> เดี๋ยวนะเอามาเนื้อเพลงเนี่ยสุดท้ายคือไอ้เจ็บเนื้อเพลง
พี่เนี่ย
หากคำว่า ของเฮาเขียนด้วยกระดาษ ถ้าน้องทำขาด อ้ายคงบ่เจ็บปานใด แต่คำว่าฮักน้องเขียนลงบนใจอ้ายแล้วให้ทุกอย่างเข้าไป ใจอ้ายเลยเจ็บอีหลี ก้มหน้ามองดิน กลืนกินน้ำตาแพ้พ่ายเขี่ยหาเข็บเย็บหัวใจ เพื่อมีใครทำหล่นตรงนี้ แกล้งเดินตากฝนเพื่ออำพรางน้ำตาที่มี เป็นอย่างคนหน้าตาดีอย่างน้องนี้เป็นคนใจร้ายวันนี้เป็นหวัดนิดนึงนะครับขออภัยครับ <coughs> ทางบ้านช่วยกันร้องได้นะครับ โอ้โอ้ ใจอ้ายสิขาด เจ็บพังขนาด จึงบ่อยากพอหน้าไผ เพิ่งมักสาวเป็นก็ถูกเกณฑ์เข้ากรมช้ำใจ ตัดผมลา พายน้ำตายังไหลคือเก่า อ้ายบ่เคยเรียนวิชาอกหักกศาสตร์ก็เลยไร้ความสามารถรับมือกับคำว่าเหงา บ่เป็นอันกินอันนอนย้อนใจอ้ายมัวแต่เศร้า แค่ลมความคิดหอดเบาเบา พัดโดนหัวใจก็เจ็บเกินทน ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณพยานทุกคนนะครับที่เข้ามาสมทบนะครับในการซื้อแมสนะครับให้กับ โรงพยาบาลท่าสองยางนะครับให้กับหมอทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตเช็คกันนะว่ามันค่อยเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เงินนะครับเข้ามา 6,000 กว่าบาทแล้วนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ 6,500 บาทนะครับขอบคุณทุกคนเลยครับขอให้ทุกคนได้มีความสุขนะครับได้รับสิ่งนี้ตอบแทนนะครับมีความสุขมากแค่ไรผมครับ โอ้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  ใจอ้ายสิขาด เจ็บพังขนาด จึงบ่อยากพอ หน้าไผ เพิ่งมักสาวเป็น ก็ถูกเกณฑ์เข้ากรมช้ำใจ ตัดผมล้างสวยยำพายน้ำตายังไหลคือ เก่า อ้ายบ่เคยเรียน วิชาอกหักกษัตริย์ ก็เลยไร้ความสามารถรับมือกับคำว่าเหงา มาเป็นอันกินอันนอนย้อนใจอ้ายมัวแต่เศร้า แค่ลมความคือถอดเบาเบา พัดโดนหัวใจก็เจ็บเกินทน ขอบคุณครับวันนี้เป็นหวัดนิดนึงนะครับ ไม่เคยร้องเพลงแบบนี้ไม่ได้ร้องเพลงนานแล้วครับจนลืมแบบ ลืมไปเลยนะครับผม วันนี้ผมขอเวลาอีก ให้เวลาอีกประมาณ30นาทีแล้วกันนะครับนะในการนี้เลยครับ <coughs> เพลงอะไรดีครับตอนนี้ยอดอยู่ที่ 10,000นะครับ10,212 บาทนะครับเดี๋ยวผม เสร็จจากนี้ผมขออนุญาต ไปมอบดีกว่านะครับเนาะอาจจะไม่สั่งไปมอบเป็นเงินดีกว่านะครับนะให้ทางโรงพยาบาลเขาไปจัดซื้อเองนะครับโอเคไหมครับโอเคตกลง นะครับเดี๋ยวลองให้เฟซฟังไปเรื่อยๆนะครับใครที่ส่งจอมาก็อันนี้เป็นบัญชีกับผมเองนะครับ เดี๋ยวผมศิลปจะไปกดให้เลยนะครับผมนะแล้วก็พร้อมกับที่จะไปส่งของให้นะครับวันนี้อาจต้องกลับดึกแน่เลยวันนี้ครับ มาเพลงอะไรครับ <coughs> ขอมาเลย ขอเลยครับมา <coughs> ต่อในเพจนี้เลยครับต่อไปเลยนะครับผมนะขอบคุณทุกคนนะครับผมแม่ด้วยครับ เลขบัญชีตามด้านหน้านี้เลยนะครับโอนแล้ว 1,000 บาทขอบคุณ10,000 บาทขอบคุณนะครับแม่สามารถส่งสลิปนะครับนำมาในนี้ได้เลยนะครับผม จบไปครับขอบคุณมากครับเพลงนี้นะครับเมื่อกี้ย่อ <coughs> เป็นหวัดนะครับเสียงเป็นหวัดนิดนึงครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่พี่ๆทุกๆคนเพื่อนๆด้วยนะครับส่งความคิดถึงมาก่อนเธอได้ครับเดี๋ยวส่งให้ฟัง เนื้อปีเก่า เอาซ้อมไปดีกว่า
ใช่เหรอ
ตอนเราปีเก่า มาพอดีว่า ส่งความคิดถึงมาก่อนเธอนะครับผม เพลงนี้ครับ ครั้งหนึ่ง ก็เหมือนสุดความคิดถึง ที่ฉันส่งมาทุกครั้ง ขอบคุณนะครับแม่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำบุญด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้นะครับผมอนุญาตทำบุญด้วยเดี๋ยวขออนุญาตไปกดเดี๋ยวผมขออนุญาตโอนไปนะครับ 5,000 บาทนะครับขออนุญาตทำบุญกับแม่ด้วยแล้วกันนะครับผม ดู นะครับสาธุ <coughs> ได้บุญแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดอยู่ที่ อ้าว อ๋อ นะครับ นั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต อันนี้เอาขออนุญาตใช้ ขออนุญาตทำบุญที่ใช้อันนั้นดีกว่านะครับ ของ อันนี้เป็น เงินจาก YouTube นะครับรายได้จาก YouTube เดือนนี้ได้ ประมาณเท่าไหร่วะ หมื่นนึงดิ เดี๋ยวนี้เขาจะทำ5,000นะครับ แล้วก็ค่าเสื้อด้วยนะครับผมอ่ะผมเนี่ยโอนไป เดี๋ยวทำบุญด้วยนะครับผม เฮ้ยกดเป็น ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวลองให้ฟังใหม่นะครับแม่เดี๋ยวผมขออนุญาตร่วมทำบุญด้วย 5,000 บาท กับแม่ๆทุกคนเลยนะครับ ถือว่าแม่ๆทำบุญกับผมนะครับแต่ก็ค่าเสื้อด้วยนะครับผมนะ 5,000 บาทนะครับ แป๊บนึงครับไทยพาณิชย์เนาะ <coughs> ไทยพาณิชย์ 29 292 292 2349 2349นะครับ ขออนุญาตร่วมทำบุญกับแม่ๆนะครับ5,000 บาทนะครับ โอเคนะครับผม ขออนุญาตร่วมทำบุญกับแม่ๆนะครับสาธุครับให้ทุกคนมีความสุขครับผม <coughs> เรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยนะครับ กลับไปเช็คที่เริ่มเข้าไหม เสร็จแล้วผมจะไปมอบให้กับโรงพยาบาลเลยนะครับผม ตอนนี้ยอดอยู่ที่ 30,000 นะครับ นี่ครับเมื่อกี้ก็โอนไปแล้ว 5,000 บาท นะครับ โอนไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับ 5,000 บาทนะครับผมมา <coughs> ขอเพลง ห่วงหานะครับเมื่อกี้ขอห่วงหานะครับจบเพลงนี้ก็ขออนุญาตหมดเพลงกันนี้นะก่อนนะครับ ถือว่าได้ทำบุญร่วมกันนะครับแม่ครับ <coughs> ขอบคุณนะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับ อ้าว ยังไม่ได้เปิดกันเลย ได้แล้ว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  หนึ่งไป คุณดูเท่าไหร่แล้วครับ นะครับ ลงเลยไหม ขอบคุณครับผมแม่ทุกคนนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมอนุญาตเช็คยอดล่าสุดนะครับตอนนี้ ยอดล่าสุดนะครับผม 37,000 นะครับ 37,000 บาทนะครับผม 37,000 บาทนะครับ ก็ ขอบคุณครับขอบคุณแม่ทุกคนนะครับ <coughs> ขอบคุณทุกๆคนนะครับก็ขอให้แม่ทุกคนนะครับ ขอให้วันที่เราทำบุญด้วยกันวันนี้นะครับขอให้ ปลอดภัยนะครับแม่ทุกคนน้องๆทุกคนนะที่ชมตรงนี้รวมไปถึงทุกๆคนที่ก็ไม่ได้เข้ามานะครับที่อาจจะไม่ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้หรือว่าจะไปทำงานนะครับทุกๆคนขอให้บุญบารมีเหล่านี้นะครับขอให้พวกเราทุกคนนะครับได้รับกลับไปนะครับให้พ้นภัยพ้นนะครับรวมไปถึงทุกคนส่งไปยังทุกๆประเทศทุกๆคนพี่น้องทุกคนนะครับ ให้เราทุกคนนะครับปลอดภัยจาก การวิกฤตครั้งนี้นะครับให้ปลอดภัยทุกๆคนนะครับอย่าได้มีเบียดเบียนอะไรให้เข้ามาหาเราเลยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับรักษาสุขภาพนะครับไว้พบกันใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามานะครับ ร่วม ประมูลเสื้อนะครับถึงว่า ดูกลับมาก็ ถือว่าได้ช่วยพี่ๆผมไปนะครับเสื้อตัวเหล่านี้ก็ เป็นของพี่ชายนะครับ <coughs> แล้วก็บางตัวก็เป็นของแม่ด้วยของพี่ชายนะครับผมว่ามีหน้าที่แค่มาทำให้ขายพี่เฉยนะครับผมก็เล่นร่วมทำบุญไปเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับผมก็ ขอบคุณแม่เพชรทุกคนนะครับที่เข้ามาสมทบนะครับในการ จัดซื้อแมสนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมน่าจะ เอา เงินส่วนนี้นะครับไปบริจาคไปมอบให้เลยนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าผมได้มาอยู่ตรงนี้ใกล้นิดเดียวนะครับเดี๋ยวผมเสร็จจากนี้ผมก็ไปเบิก ไปกดมาแล้วครับผมก็จะเอาไป มอบให้กับทางโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ถ่ายรูปภาพให้ดูนะครับว่าเท่าไหร่นะครับล่าสุดเดี๋ยวขออนุญาตเช็คยอดอีกทีนะครับล่าสุดนี้นะครับ ยอดที่อยู่ที่ 3,700 นะครับเว้ย 3,700 37,000 นะครับ 37,000 บาทนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเอาไปเบิกนะครับผม แล้วก็ไป มอบให้กับทางโรงพยาบาลนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มา ชมการไลฟ์สดนะครับพี่ทุกคนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับผมเอ้ยเรื่องนี้ครับเย็นนี้นะครับ <coughs> ลืมบอกนะครับผม เย็นนี้นะครับของ ยุ้งข้าวนะครับยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับในค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ก็มีการนะครับฝากถึงทุกๆคนนะครับวันนี้ประมาณเวลา 17:30 น.นะครับมีทางค่ายก็มีการไลฟ์สดนะครับประมูลเสื้อของศิลปินนะครับ ก็จะนำเงินนะครับไปบริจาคเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่รู้จะบริจาคอะไรนะครับรายละเอียดผมไม่ทราบแต่ว่าเงินส่วนนี้ไปบริจาคนะครับมี ที่สำคัญก็จะมีเสื้อของผมด้วยนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเสื้อตัวไหนนะของผมนะครับก็ แม่คนไหนท่าว่างนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าใครนะครับน้องคนไหนน้องๆศิลปินหรือพี่คนไหนนะครับที่เข้าไปไลฟ์สดในยุ้งข้าวคืนนี้นะครับเย็นนี้นะครับมันเวลา 17 นาฬิกานะครับ 17 นาฬิกาครึ่งนะครับก็จะมีทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับก็จะมีการไลฟ์สดนะครับ ร่วมน่าจะเกี่ยวกับประมูลเสื้อนะครับประมูลเสื้อแล้วก็รายได้ที่ได้จากการประมูลเสื้อก็เราก็จะไปบริจาคนะครับบริจาคอะไรนี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมนะตัวนี้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากแม่ทุกคนนะครับเย็นนี้นะครับอย่าลืมเข้าไปนะครับไปเข้าไป ไปกำลังใจพี่ๆน้องๆน้องๆด้วยนะครับที่ไลฟ์สดในยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับแล้วก็ใครที่อยากร่วมทำบุญกับค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดในวันนี้ก็สามารถเข้าไปได้นะครับเวลา 17:30 น. ของวันนี้นะครับยังไงก็ฝากทุกๆคนนะครับเข้าไปติดตามด้วยเย็นนี้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ